โยโยโย โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ผมแนะนำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับก็ฝากแฟนๆคลึงลูกหนังนะครับที่ติดตามอยู่ไปกด Subscribe ในช่องคลึงลูกหนังด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ 50,000 Subscribe นะครับเราอยากจะเป็นช่องวิเคราะห์บอลล้วนๆช่องแรกนะครับของประเทศเลยนะครับที่ไปถึง 100,000 ไลค์นะครับ 100,000 Subscribe ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก3คู่มีลีกใหญ่กลางสัปดาห์ครับเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนเรื่องฝรั่งเศสนะครับโมนาโกอันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกับแซงเอเตียนรองบวยครับโมนาโกเนี่ยมีแค่ 5 คะแนนนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอนีสมา 2-2 ครับตัวหลักยูซุฟโฟฟาน่าเกลสันมาตินอเล็กซานเดอร์โกโลวินนะครับวิสันเบนเยเดอร์เควินโฟลันครับฝั่งของแซงเอเตียนเนี่ยมี 3 แต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบอกโดมา 1-2 ครับวาบีคาสรีโรแมงอามูมาแล้วก็อิกนาซิโอรามิเอสนะครับเป็น 3 แนวรุกฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเสมอ 2-2 ที่บ้านโมนาโกนะครับแน่นอนก่อนเกมโมนาโกถูกยกให้เหนือกว่าเอาง่ายๆเป็น 2 ทีมที่ออกสตาร์ทได้แย่มากนะครับ แซงเอเตียนยังไม่ชนะใครในขณะที่โมนาโกเล่นมา 6 นัดชนะเกมเดียวครับผมดูแล้วเนี่ยแซงเอเตียนเกมรับไม่ไหวจริงๆนะครับเกมนี้ได้โอกาสที่โมนาโกจะปลดล็อกชนะเป็นนัดที่ 2 ในฤดูกาลนี้นะครับเชียร์ไปที่โมนาโกครับขยับไปที่เวลา 01:45 ครับไปที่เกาโชซิดาอิตาลีนะครับเอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่เวเนเซียมิลานฟอร์มดีมากนะครับ10 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอยูเวนตุสมา 1-1 หลังจากที่ชนะมา 3 นัดรวดนะครับตัวหลักๆซานโดโตนาลีฟรองเคสซีเย่นะครับแนวรุกราเฟลเรอัลบราฮิมดิอาสอันเต้เรบิตก็น่าจะเป็นชุดนี้ครับเพราะว่าสลาตันกับชิรูนี่ยังไม่พร้อมนะครับ ฝั่งของเวเนเซียเนี่ย ชนะ 1 แพ้ 3 มี 3 แต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับสเปเซียมา 1-2 ครับเจลูก้าบูซิโอเดนิสจอห์นสันโทมัสอองรีนะครับเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไป 20 ปีที่แล้วครับโอ้ถือว่านานมากนะครับเสมอกัน 1-1 ที่บ้านมิลานครับแน่นอนก่อนเกมเอซีมิลานถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าเวเนเซียสู้ไม่ได้ครับ เอาง่ายๆเล่นมา 4 นัดเนี่ยทีมน้องใหม่โดนไป 8 ประตูนะครับหลังยุ่ยมากนะครับเจอกับมิลานแม้ว่าสลาตันกับชิลูลงไม่ได้แต่ว่าอันเต้เรบิตก็ยังน่าจะทำสกอร์ได้ต่อเนื่องนะครับวัดใจมิลานชนะถึง 2 ประตูได้ครับปิดท้ายที่เวลา 3:00 ตรงนะครับไปที่ลาลิก้าสเปนครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านเจอกับเอลเช่บียาร์เรอัลมี 4 แต้มนะครับจากการเสมอ 4 นัดรวดเกมล่าสุดบุกเสมอมายอร์ก้ามา 0-0 นะครับสภาพทีมได้มีซาเบลชูเวเซ่คนเดียวที่ยังเจ็บที่เหลือเนี่ยก็พร้อมลงเล่นนะครับเอเตียนกาปู ฟรานซิสก็โกแลงตรงกลางนะครับเครานโมริโน่น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงคืนนี้ครับเล่นกับพวกอาโนจันจูมาบูราเยดียานะครับฝั่งของเอลเช่มี 6 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเลบันเต้มา 1-1 นะครับคู่หน้าเป็น ดิริโอเบเนเดตโตนะครับเล่นกับลูคัสเปเรสเหมือนเดิมฤดูกาลที่แล้วจบ 0-0 ที่สนามแห่งนี้นะครับผมมองว่าเกมนี้ได้เวลาปลดล็อกของบียาร์เรอัลครับที่จะชนะนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับเอาง่ายๆว่าเอลเช่อาจจะดูเหนียวแน่นก็จริงแต่ว่าผมว่าเกมนี้โดนครับวัดใจบียาร์เรอัลนะครับจะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูสรุป3ทีมในคืนวันนี้ชอบเจ้าถิ่นหมดเลยนะครับชอบโมนาโกเอซีมิลานและบียาร์เรอัลครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงหนังบิ๊กแมตช์ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย